ทำอย่างนี้แหละทุกวันค่ะเพื่อนๆพับไว้ พับไว้แล้วก็เอาถุงมาใส่แล้วก็ค่อยๆๆเอาใส่ตะกร้าก่อน พอดีแม่แสงไม่ได้เตรียมถุงออกมานะคะเพื่อนๆขอบคุณผู้ชมคลิป ขอบคุณผู้ชมโฆษณาดูสีขาวเลยเพื่อนๆแต่ถ้าของลูกค้าน่ะแม่แสงก็ทำทำดี แต่ของตัวเองน่ะมักง่าย เห็นไหม นะจ๊ะ เองแม่แสงซักให้เพิ่น ซักแห้งแล้วก็พับไว้ให้เขาเองแม่แสงซักให้เพิ่น ซักแห้งแล้วก็พับไว้ให้เขาเขาจะมาเอา เพื่อนเพื่อนแดดออกไหมบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านแม่แสงแดดออกอยู่นะไว้เตรียมไว้ค่ะเพื่อนเพื่อน คือมันแห้งแล้วเราก็เก็บเข้าร่มเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน ตากเสร็จแล้วไอ้พวกนี้มันแห้งแล้ว พาแห้งแล้วขอยก็มาพับไว้ได้อพี่น้องเด้อ เออนะจ๊ะ เขาจะมาเอา เพื่อนเพื่อนแดดออกไหมบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านแม่แสงแดดออกอยู่นะสีขาวเลยเพื่อนเพื่อนแต่ถ้าของลูกค้าน่ะแม่แสงก็ทำทำดี แต่ของตัวเองน่ะมักง่าย เห็นไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆตากเสร็จแล้วไอ้พวกนี้มันแห้งแล้ว พาแห้งแล้วขอยก็มาพับไว้ได้อพี่น้องเด้อก่อน พอดีแม่แสงไม่ได้เตรียมถุงออกมานะคะเพื่อนๆขอบคุณผู้ชมคลิป ขอบคุณผู้ชมโฆษณาดู พับ พับผ้าแม่แสงซักเสร็จเสร็จแล้วแม่แสงก็พับเตรียมไว้ พับเตรียมไว้นะจ๊ะเขาก็มาเอาเองนะคะเพื่อนๆ พับไว้ให้ลูกค้ามันแห้งแล้ว หมู่บ้านฝนตกเบิดนี่ พับเตรียมไว้ให้ลูกค้าแล้วก็จะเอาถุงมาใส่แล้วก็ตะกร้ามาใส่ พับเตรียมไว้ อันนี้เขาไม่รีดเขาจะไปรีดเองแม่แสงซักแห้งแล้วมีหน้าที่ซักแห้งมาแล้วก็จะเอาถุงมาใส่แล้วก็ตะกร้ามาใส่ พับเตรียมไว้ พับผ้าแม่แสงซักเด็กเสร็จแล้วแม่แสงก็พับเตรียมไว้ พับเตรียมไว้นะจ๊ะ ค่อยขอนั่ง นั่งพับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสินั่งมันคือจังนั่งบ่ได้บ่ล่ะ พับผ้าพี่น้องพับผ้า เองแม่แสงซักให้เพิ่น ซักแห้งแล้วก็พับไว้ให้เขา พับไว้ให้ลูกค้ามันแห้งแล้ว หมู่บ้านฝนตกเบิดนี่ พับเตรียมไว้ให้ลูกค้านะจ๊ะ อันนี้เพิ่นบ่รีดค่ะ เพิ่นบ่รีดแต่ว่า แม่แสงพับไว้เนาะเพิ่นเอาไปรีดเขาจะมาเอา เพื่อนเพื่อนแดดออกไหมบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านแม่แสงแดดออกอยู่นะอันนี้เขาไม่รีดเขาจะไปรีดเองแม่แสงซักแห้งแล้วมีหน้าที่ซักแห้งแล้วเองแม่แสงซักให้เพิ่น ซักแห้งแล้วก็พับไว้ให้เขา พับผ้าแม่แสงซักเด็กเสร็จแล้วแม่แสงก็พับเตรียมไว้ พับเตรียมไว้นะจ๊ะถ้าแห้งแล้วมันก็ขาวสะอาดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวัน ถ้าแห้งแล้วมันก็ขาวสะอาดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวัน ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปให้แม่แสง ขอบคุณผู้ดูแลรายการนี้แล้วเขาก็มาเอาเองนะคะเพื่อนๆ พับไว้ให้ลูกค้ามันแห้งแล้ว หมู่บ้านฝนตกเบิดนี่ พับเตรียมไว้ให้ลูกค้า พับถ้าแห้งแล้วมันก็ขาวสะอาดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวัน เออ พับ ค่อยขอนั่ง นั่งพับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสินั่งมันคือจังนั่งบ่ได้บ่ล่ะ พับผ้าพี่น้องพับผ้า พับไว้ให้ลูกค้ามันแห้งแล้ว หมู่บ้านฝนตกเบิดนี่ พับเตรียมไว้ให้ลูกค้าถ้าแห้งแล้วมันก็ขาวสะอาดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวัน ข่อยขอนั่ง นั่งพับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสินั่งมันคือจังนั่งบ่ได้บ่ล่ะ พับผ้าพี่น้องพับผ้า นะจ๊ะ อันนี้เพิ่นบ่รีดค่ะ เพิ่นบ่รีดแต่ว่า แม่แสงพับไว้เนาะเพิ่นเอาไปรีดเขาจะมาเอา เพื่อนเพื่อนแดดออกไหมบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านแม่แสงแดดออกอยู่นะแต่ว่าแดดครึ้มๆแดดไม่เต็มใจแดดเลยบ้านแม่แสง ขอบคุณผู้ชมคลิปนะคะแล้วเขาก็มาเอาเองนะคะเพื่อนๆ เขาจะมาเอา เพื่อนเพื่อนแดดออกไหมบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านแม่แสงแดดออกอยู่นะ เพื่อนเพื่อนดูให้จบหน่อยเด้อ จะได้มีประสิทธิภาพนะจ๊ะเพื่อนเพื่อนขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปค่ะ ข่อยขอนั่ง นั่งพับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสินั่งมันคือจังนั่งบ่ได้บ่ล่ะ พับผ้าพี่น้องพับผ้า แล้วก็จะเอาถุงมาใส่แล้วก็ตะกร้ามาใส่ พับเตรียมไว้ไว้เตรียมไว้ค่ะเพื่อนๆคือมันแห้งแล้วเราก็เก็บเข้าร่มเนาะสีขาวเลยเพื่อนๆแต่ถ้าของลูกค้าน่ะแม่แสงก็ทำทำดี แต่ของตัวเองน่ะมักง่าย เห็นไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆตากเสร็จแล้วไอ้พวกนี้มันแห้งแล้ว ผ้าแห้งแล้วข่อยก็มาพับไว้เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยขอนั่ง นั่งพับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสินั่งมันคือจังนั่งบ่ได้บ่ล่ะ พับผ้าพี่น้องพับผ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆตากเสร็จแล้วไอ้พวกนี้มันแห้งแล้ว ผ้าแห้งแล้วข่อยก็มาพับไว้เด้อพี่น้องเด้อ ทำอย่างนี้แหละทุกวันค่ะเพื่อนๆพับไว้ พับไว้แล้วก็เอาถุงมาใส่แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเอาใส่ตะกร้า พับ พับผ้าแม่แสงซักเสร็จเสร็จแล้วแม่แสงก็พับเตรียมไว้ พับเตรียมไว้นะจ๊ะเขาก็มาเอาเองนะคะเพื่อนๆ พับผ้าแม่แสงซักเสร็จเสร็จแล้วแม่แสงก็พับเตรียมไว้ พับเตรียมไว้นะจ๊ะจ้า ไว้เตรียมไว้ค่ะเพื่อนๆ คือมันแห้งแล้วเราก็เก็บเข้าร่มเนาะก่อน พอดีแม่แสงไม่ได้เตรียมถุงออกมานะคะเพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมคลิป ขอบคุณผู้ชมโฆษณาดู ข่อยขอนั่ง นั่งพับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสินั่งมันคือจังนั่งบ่ได้บ่ล่ะ พับผ้าพี่น้องพับผ้า ถ้าแห้งแล้วมันก็ขาวสะอาดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวัน พับผ้าแม่แสงซักเสร็จเสร็จแล้วแม่แสงก็พับเตรียมไว้ พับเตรียมไว้นะจ๊ะ ถ้าแห้งแล้วมันก็ขาวสะอาดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ